สวัสดีครับทุกคน การชะลอวัย คุณสามารถดูแลตัวเองให้ร่างกายและจิตใจสดชื่น แข็งแรง และชะลอความเสื่อมของร่างกายได้ โดยการปรับพฤติกรรมประจำวัน วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักวิธีดูแลสุขภาพง่ายๆ ที่ทำได้ทุกวันเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและสดใส
1. การกินอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระ Antioxidant rich foods สารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความเสื่อมของเซลล์และชะลอวัย อาหารแนะนำ ผักใบเขียวเข้ม เช่น ผักโขม บรอกโคลี ผลไม้เบอร์รี่ เช่น บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ สมุนไพรไทย เช่น ขมิ้น ขิง กระเทียม เคล็ดลับ ใส่ผักผลไม้ทุกมื้อ ทานสมุนไพรสด หรือชงเป็นชา ผลลัพธ์ ลดริ้วรอย ผิวพรรณสดใส และเซลล์แข็งแรง
2. การออกกำลังกายสม่ำเสมอ Regular exercise การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นระบบหัวใจ ปอด และกล้ามเนื้อ ประเภทที่แนะนำ คาร์ดิโอ เช่น เดินเร็ว ว่ายน้ำ ออกกำลังกายเสริมแรง เช่น ยกน้ำหนักเบา การยืดเหยียด เช่น โยคะ หรือพิลาทิส เคล็ดลับ ออกกำลังกาย 30 นาทีต่อวัน สลับกิจกรรมหลากหลาย ผลลัพธ์ กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรง เพิ่มความยืดหยุ่น ลดการบาดเจ็บ
3. นอนหลับเพียงพอ adequate sleep การนอนหลับช่วยร่างกายซ่อมแซมเซลล์และสมอง เคล็ดลับ นอน 7-8 ชั่วโมงต่อคืน สร้างกิจวัตรนอนเหมือนกันทุกวัน หลีกเลี่ยงหน้าจอก่อนนอน ผลลัพธ์ สมองแจ่มใส จิตใจสงบ และผิวพรรณดีขึ้น 4. การจัดการความเครียด stress management ความเครียดทำให้ร่างกายเสื่อมเร็ว วิธีลดความเครียด ฝึกหายใจลึกๆ หรือสมาธิ ทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น ฟังเพลง วาดรูป อ่านหนังสือ พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัว ผลลัพธ์ ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น ลดริ้วรอยก่อนวัย
5. ดื่มน้ำเพียงพอ proper hydration น้ำช่วยให้ผิวพรรณสดชื่น และระบบร่างกายทำงานได้ดี เคล็ดลับ ดื่มน้ำ 1.5-2 ลิตรต่อวัน แบ่งดื่มหลายครั้งตลอดวัน ดื่มน้ำสมุนไพรอุ่นๆ เพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ผลลัพธ์ ผิวชุ่มชื้น ระบบย่อยอาหารดีขึ้น และสมองทำงานเต็มประสิทธิภาพ
6. การทานอาหารครบ 5 หมู่ Balanced Diet อาหารครบ 5 หมู่ ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน เคล็ดลับ ผักผลไม้ โปรตีนจากเนื้อสัตว์ ปลา ไข่ และถั่ว ธัญพืชไม่ขัดสี ลดอาหารแปรรูป น้ำตาล และไขมันทรานส์ ผลลัพธ์ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ระบบภูมิคุ้มกันดี
7. การบำรุงสมอง Brain Care สมองสดชื่นช่วยชะลอวัยและเพิ่มความจำ วิธีบำรุงสมอง ฝึกสมองเช่น อ่านหนังสือ เล่นเกมฝึกสมองหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปสมอง ทานอาหารสมองเช่น ปลา ถั่ว ผักใบเขียว ผลลัพธ์ สมองไว ความจำดี และลดความเสื่อมสมองตามอายุ
8. การดูแลผิวพรรณ Skin Care ผิวพรรณเป็นดัชนีของวัย วิธีดูแล ทาครีมกันแดดทุกวัน ล้างหน้าและให้ความชุ่มชื้น ทานอาหารต้านอนุมูลอิสระ ผลลัพธ์ ผิวชุ่มชื้น ลดริ้วรอย และดูอ่อนเยาว์
9. การตรวจสุขภาพประจำปี Regular Checkups การตรวจสุขภาพช่วยจับโรคตั้งแต่ระยะแรก เคล็ดลับ ตรวจความดัน น้ำตาล ไขมัน และการทำงานของอวัยวะ รับวัคซีนตามคำแนะนำ ปรึกษาแพทย์เมื่อมีอาการผิดปกติ ผลลัพธ์คือ ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง และรักษาได้ทันเวลา
10. การใช้สมุนไพรและอาหารเสริมใกล้ตัว Herbs and Supplements สมุนไพรไทยและอาหารเสริมช่วยชะลอวัย แนะนำ ขมิ้น ขิง กระเทียม ใบแปะก๊วย ชาสมุนไพรอุ่นๆ อาหารเสริมโอเมก้า 3 วิตามินดี ถ้าจำเป็น ผลลัพธ์ ระบบเลือดและสมองดีขึ้น ลดการอักเสบในร่างกาย
ทั้งหมดนี้คือ 10 วิธีชะลอวัย ด้วยการดูแลสุขภาพประจำวัน ทานอาหารต้านอนุมูลอิสระและครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย นอนหลับเพียงพอ ลดความเครียด ดื่มน้ำให้เพียงพอ บำรุงสมองและผิวพรรณ ตรวจสุขภาพประจำปี ใช้สมุนไพรและอาหารเสริมอย่างเหมาะสม
เมื่อทำต่อเนื่อง ร่างกายแข็งแรง จิตใจสดชื่น ผิวพรรณดี และชีวิตยืนยาวขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพเข้าใจง่ายในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนครับ